ลบแล้วแต่แคปทัน บอสพอลเปิดหน้าชน มีขบวนการล้มดิไอคอน เกาะติดคดีดิไอคอนกรุ๊ป 13 ตุลาคม 2567 ตำรวจสอบสวนกลาง เผยยอดเหยื่อดิไอคอนพุ่ง 800 ราย คาดความเสียหายแตะ 300 ล้านบาท โดย 6 บอสดาราตกเป็นผู้ต้องหาแล้วคือ บอสพอล พร้อมด้วย แซมยุรนันท์ มินพีชญา กันกันตถาวร รวมทั้ง บอสเอก และบอสปีเตอร์ แต่ยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหา ตอนนี้อยู่ในระหว่างรวบรวมหลักฐาน โดยในส่วนความเคลื่อนไหวของบอสพอล หลังจากเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม บอสพอล วรัตน์พล วรัทย์วรกุล CEO The iCON Group ผู้ผลิตและจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพและความงาม พร้อมทีมทนายความและบอดี้การ์ด เดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวน บก.ปคบ. เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ ด้านในโลกออนไลน์เพจดังอย่าง อีซอขยี้ข่าว อีซอได้ออกมาเปิดโพสต์ บอสพอล ที่ได้ลบทิ้งไปแล้ว โดยบอสพอลได้แชร์คลิปจากรายการดังรายการหนึ่ง ที่เป็นการเล่าเรื่องการเข้ามาช่วยเหลือของกลุ่มผู้เสียหายจาก The iCON Group ซึ่งบอสพอลได้เขียนแคปชั่นระบุว่า มิน่าล่ะงงอยู่นาน มีขบวนการนี่เอง ลบแล้วแต่แคปทัน บอสพอลเปิดหน้าเล่น โพสต์มีขบวนการ ล้มดิไอคอน พร้อมภาพที่หนุ่ม คุณกัน และทนายความคนดัง ด้านเรื่องคดีความและผู้เสียหาย ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เปิด 3 ช่องทางรับแจ้งความอำนวยความสะดวก ให้ประชาชนผู้เสียหาย คดีหลอกลวงขายทองรูปพรรณแม่ตั๊กและป๋าเบียร์ และกรณีการขายของ บริษัท The iCON Group สามารถติดต่อนำหลักฐานเข้าแจ้งความได้ 3 ช่องทางนี้ ผู้เสียหายสามารถติดต่อนำหลักฐานเข้าแจ้งความได้ 3 ช่องทาง ดังนี้ 1. เดินทางเข้ามาแจ้งด้วยตัวเองได้ที่ศูนย์รับเรื่องร้องเรียน ชั้น 2 อาคารประชาอารักษ์ เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึง 17 ตุลาคม 2567 เวลา 9.00 ถึง 16.00 น.2. แจ้งความที่สถานีตำรวจ สน.หรือสภ.ใดก็ได้ โดยพนักงานสอบสวนจะทำการสอบปากคำ รวบรวมความเสียหาย และพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ลงบันทึกข้อมูลในระบบเพื่อให้ได้เลขแจ้งความ เพื่อส่งมายัง บก.ปคบ. เพื่อดำเนินการต่อไป 3. แจ้งความผ่านระบบออนไลน์ ทาง www.thaipoliceonline.go.th ซึ่งหลังจากนั้นพนักงานสอบสวนจะสอบสวนปากคำและส่งเอกสารมายัง บก.ปคบ. เพื่อดำเนินการต่อไป ตำรวจสอบสวนกลางเตือนร้อยเวรและพนักงานสอบสวนทุกสถานีตำรวจต้องรับแจ้งความคดีดิไอคอน หากไม่รับแจ้งความจะมีความผิดตามระเบียบขัดคำสั่งผู้บังคับบัญชา มีโทษกักขัง กักยามหรือกักเวร ส่วนบรรยากาศการรับแจ้งความที่ตำรวจสอบสวนกลางพบว่ามีผู้เสียหายทยอยเข้าแจ้งความจนล้น โดยเมื่อคืนนี้ผู้เสียหายหลายราย ล่าสุดเดินทางเข้ามาตอนเที่ยงคืน ซึ่งบรรยากาศที่อาคารกองบังคับการปราบปราม ซึ่งเป็นศูนย์รับแจ้งความการหลอกลงทุนดิไอคอน มีผู้เสียหายเดินทางเข้ามาแจ้งความและลงบันทึกกับเจ้าหน้าที่เป็นจำนวนมาก ในห้องแจ้งความพบว่ามีประชาชนรอเข้าแจ้งความจนเก้าอี้เต็มทุกที่นั่ง และพนักงานสอบสวนที่จัดเตรียมไว้ ถูกใช้ในการสอบปากคำผู้เสียหายเต็มทุกช่อง และยังมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาเพื่อแจ้งความอีกเป็นจำนวนมาก เนื่องจากในวันนี้เป็นวันหยุดราชการ จึงมีผู้เสียหายทยอยเดินทางเข้ามาแจ้งความมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งนี้ตำรวจจะจัดให้ผู้เสียหายได้เข้าแจ้งความจนกว่าจะเสร็จสิ้นในช่วงเย็นวันนี้เวลา 4 โมงเย็น และจะเปิดรับแจ้งความอีกครั้งในวันพรุ่งนี้เวลา 9 โมงเช้า ย้ำสามารถแจ้งความคดีนี้ได้ที่สถานีตำรวจทุกสน.และสภ.ทั่วประเทศ หากไม่รับแจ้งความจะมีความผิดขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน มีโทษกักขัง กักเวร หรือกักยาม ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ